สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้ พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะจ๊ะก็คลิปที่เปิดกระเป๋าไปเมื่อ อี พี สองที่ผ่านมาก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ไม่กี่วันก็ขึ้นวิวไปค่อนข้างเยอะแล้วแม่เนาะ วันนี้ก็เลยจะมาทำอีกพอดีเดินทางไปธุระกับคุณแม่นะคะแล้วก็คุณยายด้วยคุณยายอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะนะคุณยายสวัสดีค่ะ
นี่คุณยายนะคะสวัสดีค่ะคุณคุณแม่ของคุณแม่นะคะก็เป็นต้นตำรับความงามของหลานๆนั่นเองใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่
<laughs> คุณยายไม่เถียงเลย
สวยค่ะสวย พูดความจริง
จะมาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยดีกว่าวันนี้ตี้หยิบกระเป๋าใบนี้มานะคะเป็นกระเป๋าที่หลายคนถามมากถามมาเยอะมากๆเลยว่ามันเป็นกระเป๋าของอะไรอันนี้เป็นกระเป๋าของลินนะคะก็น่ารักหวานๆแต่ว่ามันใส่ได้ไม่เยอะใส่ได้นิดเดียวนะคะก็กระจุกกระจิกกระจอกกระแจกนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้างแล้วก็นัตตี้ก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอางตรงนี้ด้วยนะคะก็ยังคงเป็นใบเดิมอยู่นะคะกับนารายาร้อยกว่าบาทนะคะเดี๋ยวมาดูกระเป๋าเครื่องสำอางก่อนเนาะ คลิปที่ทำไปเมื่อ อี พี สองอะแสงมันมากเกินไปนะตี้ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่าคือถ่ายในรถแล้วแบบแสงมันรอบทิศทางนะคะอาจจะเยอะเยอะแยะมากมายไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมาดูตัวแรกที่พกมาในวันนี้นะจ๊ะเป็นแป้งของเมเรสกานะคะอันนี้เป็นแป้งของเมเรสกาของแท้นะแต่ว่าคือมัน มันใช้จนแบบมันลอกไปหมดแล้วอะอันนี้จะเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นแต่ว่ามันสามารถเติมระหว่างวันได้แล้วก็ไม่หนาด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นหอมแบบ กุหลาบกุหลาบนะคะประมาณว่าทาแล้วเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นคุณนายอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีพับตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้นัตตี้ใช้เป็นเบอร์สองหนึ่ง Light Nude นะคะจากเมเรสกาตัวนี้รีวิวไปแล้วด้วยนะคะก็ไปหาดูได้ใน YouTube นี่แหละนะคะก็ย้อนๆดูเลยนะคะแล้วก็ต่อไปวันนี้ที่พกมาไฮไลท์เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะจ๊ะก็คือเป็น อ่า Physician Formula นะคะเป็นไฮไลท์แบบนี้นะคะสวยเนาะ นี่นะคะแล้วก็ข้างในเขาจะมาเป็นแปรงแบบนี้ที่ให้ปัดไฮไลท์ด้วยนะคะอันนี้นะที่นะที่ไม่อยากใช้เพราะว่ากลัวมันเก่าก็เลยยังไม่ใช้แปรงตัวนี้นะคะนุ่มมาก นี่เลยนะคะก็มาในตลับสวยหรูแบบนี้ Physician Formula นะคะ แล้วก็ตัวต่อไป Blush On ที่พกมาวันนี้สองสีไม่รู้ว่าจะเลือกสีไหนก็เลยพกมาทั้งสองอันเลยนะคะอันแรกอันนี้เป็น ดับเบิลยู เซเว่น นะคะจะออกแบบสีชมพูม่วงๆหน่อยนะคะมาพร้อมกับแปรง อันนี้จะเป็นสีอะไร Baby Pink Powder Blush Baby Pink จาก ดับเบิลยู เซเว่น นะคะอันนี้เขาก็ส่งมาให้ใช้นะคะแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น อืมอันนี้จะเป็นของ The Face Shop นะคะจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่อันนี้จะเป็นสี่ศูนย์หนึ่ง Rose Cushion นะคะ มาในตลับที่เป็นแบบรูปแบบกระดาษนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีพับที่น่ารักน่ารักนะคะ อารมณ์แบบว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงนะคะ สีก็จะเป็นแบบชมพูนมๆ แต่ว่าตัวนี้จะมี shimmer แบบนิดนึงนะคะ ก็น่ารักดีก็พกมาสองสีเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ทาทั้งสองสีเลย <laughs> ทาอีกก่อน
ทาอีกก่อนทามันทั้งวันทาทาอย่างละข้างคุณยายบอกทาข้างหนึ่งสีหนึ่ง
ทาแล้วกระจก ก็ได้ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้
ซ้ายสีหนึ่งขวาสี
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวมาดูลิปที่พกมาในวันนี้ก็จะมีลิปมันนะคะ ใช้เป็นตอนนี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ นีเวียใช้ทั้งก่อนนอน แล้วก็ใช้ทั้งระหว่างวันด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลย นีเวีย Essential Care นะคะ อันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กว่าบาทนะคะ ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ตัวต่อไปคือลิปสติกสีที่พกมาในวันนี้จะมี สอง ตัวนี้ด้วยกันนะคะ ตัวนี้เป็น Wet n Wild นะคะ แต่ว่าคือมันมันก็เยินอยู่ เพราะว่าคือมันแบบว่ามันลดลงสุดได้แค่นี้ แล้วเวลาปิดบางทีมันก็จะไปโดนฝา มันก็เลยทำให้ฝาเป็นแบบนี้ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ในที่เป็นเกือบทุกแท่งที่เปิดใช้นะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบออกนูดๆนะคะของ Wet n Wild สี Just Peachy อี เก้าศูนย์สาม ซี นะคะ อันนี้จะใช้ทาทั่วริมฝีปาก แล้วก็จะใช้สีนี้ลง วันนี้ใช้สีนี้ลงพกมาก็คือเป็นของลังโคมนะคะ สี สามหกแปด หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆประมาณนี้นะคะ ใช้ทาด้านในริมฝีปาก
ของคุณยายทาอะไรมั่ง
ทาด้านในริมฝีปากแบบนี้ แล้วก็จะใช้ Wet n Wild สีนี้นะคะ ลงด้านนอก
ตกลงแต่งหน้ามาอย่างเนี่ยฮะ
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาทาให้ดูไง
อืม
อืม เสร็จแล้วก็จะมีแค่แปรงแค่แปรงเอาไว้ปัดพวก นี่แหละบัชออนนะคะ เท่านี้แหละนะจ๊ะที่พกเป็นเครื่องสำอางมาในกระเป๋าใบเล็กๆใบนี้ นะคะ อันนี้ก็จะพกต่างหากเพราะว่าคือกระเป๋าลินมันใบเล็กมาก มันก็ใส่กระเป๋าเครื่องสำอางไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกตัวนี้แหละนะคะ นารายาเหมือนเดิม แล้วก็จะมีสเปรย์น้ำแร่นะคะ โอกุมะ อันนี้จะเป็นขวดสีแดงที่เป็นสูตรใหม่นะคะ ก็ใช้เหลือประมาณเท่านี้แล้วนะจ๊ะ ก็ไว้ฉีดพ่นระหว่างวันนะคะ แล้วก็จะมีแว่นนะคะ อันนี้ซื้ออยู่เซ็นทรัลไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ ก็เป็นแว่น น่าจะเป็น เอฟ โอ เอฟ หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย จะเป็นประมาณนี้
ยังไม่จ่ายตังค์แม่
ยังไม่จ่ายตังอะไร อ๋อ นะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือ ก็ใช้เป็น Samsung Note สาม อยู่นะคะ เครื่องนี้ เครื่องเดิม แล้วก็ยังใช้เคสตัวนี้อยู่นะคะ เคสเป็ดน้อยนะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีแบตสำรอง แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ สายชาร์จแบต คือสายชาร์จแบตนี่แบบ ไม่อยากจะหยิบออกมาให้ใครเห็นเลย <laughs> มันแบบ มันแบบอะไรอ่ะ คือตอนแรกอ่ะมันมันแบบจะพังแล้วตรงที่เป็นข้อต่อตรงเนี้ยเออมันมันจะขาดไปแล้ว แล้วก็เอาให้น้องนุซ่อมนะคะ น้องนุก็ซ่อมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาเชือกมาพันแล้วก็เอากาวร้อน
ระวังมันจะระเบิด
<laughs> เอากาวร้อนมาพันแล้วแบบอะไรอ่ะ ก็ส่วน power bank นะคะ power bank ที่ถามตอนนั้นค่อนข้างเยอะเลยว่าใช้รุ่นอะไร
อีลู
เอ่ออันนี้อะไรนะ
อีลู
<laughs> พูดจริงเหรอ
<laughs> ก็ใช่ไหมล่ะก็อ่านดูสิ
E เหรอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแม่บอกว่า E รู้
อีลู
แล้วก็มีกระดาษซับมันอันนี้พกมาของแกสบี้นะคะ มันหรือยังก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่เพราะวันนี้ใช้ primer ของ collection นะคะ
แต่ชอบไอ้แม่ชอบแบบนี้นะนี่นี่อยากได้แบบนี้อีกนี่นี่ตัวนี้นี่
อะไรแม่
ชอบดีดีนี่
อ๋อ นี่จะเป็นของนิก
ของอะไรอยากได้อีก
ก็ซื้อ ซื้อใหม่
อยากได้
ก็ซื้อใหม่ ใช่ไหม
<laughs> เขาเขาดีดีนะเขาส่งมาให้ตอนนั้นตั้งเยอะเลย
หมดแล้วของนัตตี้หมดหมดแค่นี้นะ
<laughs> ของแม่หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพกพกทิปโก้โทเมโต้มาดื่มด้วยนะคะ เดี๋ยวดูของแม่นิดนึงละกันนะจ๊ะเผื่อใครที่แบบว่าคิดถึงคุณแม่นะคะ
มีเหรอมี
แม่ก็ยังคงเป็นใบเดิมอยู่ นะจ๊ะ คือแม่ไม่ค่อยได้แบบเก็บอะไรออกจากกระเป๋าหรือว่าเอาอะไรเข้ามาใหม่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่แต่บ้านนะแม่เนาะ
อืม
มีแป้งตัวนี้ที่ที่นัตตี้เพิ่งให้แม่เมื่อเช้านี่เองนะคะ ไปลองใช้ดูตอนคือตอนแรกคือแบบดองไว้นานมากเลยว่าไม่อยากให้ใครอยากเก็บไว้คนเดียวไม่อยากใช้ด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบคลั่งเครื่องสำอางแล้วแบบชอบเก็บไว้อย่างแบบ
อืมแม่ก็เลยไปหยิบมา
สวยงามเลยประมาณนี้นะคะ ก็เอามาให้ลองใช้ดู
จะได้ จะได้หน้าเด็กลงไงตั้งสิบปี
เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นแป้งของ Physicians Formula ที่เขาบอกว่าทาแล้วจะหน้าเด็กลงประมาณ สิบ ปีนะคะ ข้างในจะไม่มีพับนะคะ จะมีเป็นแปรงแบบนี้ มันจะมาเป็นแปรงแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าทาหรือฉาบ <laughs> ก็จะปัดแบบนี้
ค่ะ
น่าจะเป็นฉาบนะเพราะว่า เพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนแปรงฉาบน่ะเออมันเหมือนแปรงฉาบหน้าน่ะก็เลยเรียกฉาบ <laughs> เออนะคะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แม่ลองก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวทักทายแม่ก่อนยังไม่เห็นหน้าแม่วันนี้เลย สวัสดีค่ะ
ดีค่ะแม่ขับรถ
วันนี้ใส่ชุดสวยงามนะคะ
สวยงามสวยตลอด
เมคอัพวันนี้นะคะสำหรับเมคอัพที่ตี้ใช้วันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวต้องส่องกระจกก่อนนะคะเดี๋ยวจะลืม อันดับแรกวันนี้ที่ลงก็คือ primer ของ Collection เหมือนเดิมตัวเดิมที่ยังเป็นลูกรักอยู่นะคะ แล้วก็ต่อด้วย วันนี้ใช้แป้งน้ำมัน แป้งดินน้ำมันเบอร์แปดแปดนะคะ แต่ว่าจะใช้พับเนี่ยพรมน้ำแร่ลงไปให้มันแบบว่าชื้นๆชุ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็แตะแป้งแล้วก็ทาให้ทั่วผิวหน้านะคะ แล้วก็อายแชโดว์วันนี้ใช้ของ Beauty Buffet นะคะ เป็นตลับคัพเค้กเล็กๆนะคะ แต่จำเบอร์ไม่ได้เราจะเป็นออกแบบสีเทาๆนะคะ แล้วก็ เขียนคิ้วของญี่ปุ่นจำชื่อแบรนด์ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีมาสคาร่าคิ้วของ Maybelline นะคะ เอ่อ inner ของ Beauty People นะคะ liner ของ Can Make สีน้ำตาลนะคะ มาสคาร่าของ Maybelline The Rocket Volume นะคะ blush on ก็ใช้ ดับเบิลยู เซเว่น กับ The Face Shop ที่บอกไปนะคะ highlight shading นะคะใช้ของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ แล้วก็ลิปสติกก็อย่างที่บอกไป Wet n Wild กับ Lancôme นะคะ ก็ Contact Lens Darling Brown นะคะ ของ Protein Color นะคะ ก็แล้วนะคะ แต่เพียงเท่านี้สำหรับการเปิดกระเป๋า อันนี้เป็น อี พี สาม นะคะ บางคนก็บอกว่าหา อี พี หนึ่ง ไม่เจอ อี พี หนึ่ง เนี่ย มันจะชื่อว่า what's in my what is in my bag อะไรเอ่ยอยู่ในกระเป๋าอะไรประมาณนี้แหละแต่ก็จำไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ อี พี หนึ่งอ่ะจะถ่ายอยู่ที่ที่ทำงานนะคะ อี พี สอง ก็ถ่ายในรถ อี พี สาม ก็ถ่ายในรถ อี พี สี่ จะอยู่ที่ไหนก็ต้องรอติดตามด้วยละกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ เดี๋ยวทักทายคุณยายอีกรอบนึงหน่อย คุณยายไม่เห็นหน้าคุณยายใกล้ๆเลย <laughs> คุณยายนะคุณยายจะ
คุณยาย คุณยายสวยเหมือนหลาน
โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้าละกันนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ